ฮัลโหล สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีกันยามเช้าๆนะฮะ วันนี้เป็นเวลา สิบโมงกว่าๆนะครับ ช่างเพิ่งตื่นนะฮะ วันนี้เราจะออกอาละวาดกันแล้วครับ สำหรับบาร์เบอร์แวนนะฮะ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผม กับการเดินทางไปตัดผมให้ลูกค้าถึงบ้านเลยครับ สายหล่อเดลิเวอรี่พร้อมปฏิบัติหน้าที่นะฮะ ตอนนี้เตรียม ข้าวของก่อนนะฮะ ขอผ้าหนึ่งผืน อันนี้ดีกว่าสีสวยๆ เฮ้ย วันนี้เราจะเดินทางไป ร้านขายอุปกรณ์ ก่อสร้างนะครับผม ทักมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ช่างตื่นสาย อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไปก็ผ้าคลุมนี่ ผ้าเช็ดผ้าปัดผ้าขนหนู แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือบริกันนะฮะ ปัตเตอร์เลียน อันนี้เราจะใช้แบบ มีสายนะฮะ แล้วก็ ไปขอเสียบปลั๊กคุณลูกค้าเอา เพราะว่า แบตมันยังไม่ได้ชาร์จ เดี๋ยวมาสนุกสนานกับการเดินทางนะครับ กับ บาร์เบอร์แวนนะฮะ บริการตัดผมเดลิเวอรี่นะฮะ บริการเสริมหล่อถึงบ้านท่านเลยนะครับผม ใครที่อยากให้ช่างแอมไปตัดผมให้ถึงบ้านนะฮะ ติดต่อมาได้เลยครับผม ได้ปัตเตอร์เลียนไปก่อนเลย แป๊บ อุปกรณ์มีอะไรก็เอาไปฮะ ทุกอย่างเราฉีดฆ่าเชื้อนะครับ ทำความสะอาดนะฮะ เช็คไฟก่อนตัวกันขอบนะ ช่วงนี้ไม่ได้ใช้มีดโกนนะครับ ใช้เป็นปัตเตอร์เลียนกันขอบอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวใส่ฟันรองไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหัก เวลาเคลื่อนย้ายอุปกรณ์นะฮะ เซฟฟันด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ ปัตเตอร์เลียนตัดนะฮะ ปัตเตอร์เลียนกันขอบแล้วก็กรรไกรนะฮะ หวีนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือนี่ครับ แอลกอฮอล์นะฮะ ต้องพกไปด้วยนะครับ ยุคนี้นะฮะ ต้องใช้นะครับ แล้วก็น้ำ เนี่ยใส่ไปก่อน ออกฉีดน้ำ หวีครบแล้ว หวี หวีใหญ่ หวีเล็ก โอเค ครบ ทุกอย่างครบ บล็อกครบนะฮะ แป้ง แป้งติดไปด้วยนะฮะ การคัน แป้งปัด นี่แป้งปัด อ่า แป้งปัดเศษ แล้วก็ <coughs> แป้งปัด ไอ้แป้งปัดแข็งนะฮะ ต้องเอาไปด้วยนะฮะ เพราะว่าเผื่อเป็นเด็กตัดส่งนักเรียนที่สำคัญ น้ำมัน ต้องพกไปด้วยนะครับ ไปหล่อลื่น อ่ะ พร้อมกับเราเอาผ้าไป นี่ครับ ง่ายๆครับ บริการตัดผม Delivery ฮะ เรียบร้อย พร้อมออกเดินทาง แค่นี้เอง ง่ายๆ ไปกันเลย let's go อุ้ย ลืมปิดพัดลม ไป เดี๋ยวมาต่อกันรอบบ่ายที่ร้านนะฮะ รอบเที่ยงนะฮะ นี่ อย่าลืม แมสนะฮะ ต้องพกตลอดติดตัวเลย นี่ โอเค รอแล้วไปได้ <coughs> บาร์เบอร์แว้น นี่เราไปกับแมงกะไซคันโก้ของเรานะฮะ <coughs> แม่ไปตัดผมข้างนอกนะ เข้ามาประมาณเที่ยง เมื่อคราวที่แล้วมุมกล้องกดต่ำไปหน่อยนะฮะ อันนี้มีการปรับแล้วฮะ ให้เสยขึ้นมาน่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีนึง ระยะเส้นทางที่จะเดินทางนะครับ ประมาณ ประมาณสองกิโลนะครับ อันนี้เราใช้เส้นทางที่ หมู่บ้านห้วยลาบนะฮะ แล้วก็ มาที่ซอยเทศบาลดำรินะฮะ ก็ลืมบอกไปนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ของจังหวัด sukhothai นะฮะ ตำบลปากแควนะครับผม ร้านตัดผมอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะฮะใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัด sukhothai แวะมาใช้บริการกันได้นะครับผม ส่วนลูกค้าท่านใดที่ ไม่สะดวกในการมาร้านฮะติดต่อช่างแอมห้วยลาบได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก นะฮะ หรือเบอร์โทรที่ติดไว้ด้านล่าง ใต้คอมเมนต์นี้นะฮะ บริการหล่อถึงบ้านครับผม นี่ตอนนี้เรา ออกมาจากชุมชนวังหินแล้วนะครับ โผล่มาที่ถนนจรดวิถีทอง นี่ฮะ บ้านลูกค้าอยู่นี่นะตรงนี้เลย ชัดเจนนี่ฮะ นัดไว้สิบโมงช่างเพิ่งตื่น ไปไหน <laughs> เดี๋ยวไปตัดผมบ้านเนี้ยจะตัดไหม ยังยังไม่ตัดนะครับไอ้แวะคาเชนน่ะ การช่าง ครับ อันนี้เราผ่านโลตัสแล้วนะโลตัส sukhothai นะครับ จะถึงบ้านลูกค้าในอีก สาม สอง หนึ่งนะฮะถึงแล้วครับผม ถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราทำการให้บริการกันอยู่ที่นี่นะฮะ